ครูบาอภิชัยขาวปี ตำนานล้านนา คนเฮาถ้าใจเป็นพระ จะนุ่งจะทรงจะห่มผ้าสีใดก็เป็นพระ กำกล่าวของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่ได้สั่งแก่ศิษย์ผู้หนึ่งไว้ก่อนอำลาผ้าเหลืองเป็นเตื้อสุดท้าย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ฮักกุท่าน หลังจากที่ห่างหายกันไปเมินในวันนี้ให้ทีจะมาเล่าตำนานล้านนา ประวัติศิษย์เอกแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัยตนที่มีชื่อว่าครูบาขาวปี ถ้าผู้ชมตั้งหลายพร้อมแล้ว ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีก่อนตัวนะครับ ย้อนปิกไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ณ หมู่บ้านแม่เทย อำเภอลี จังหวัดลำพูน อันก็เป็นบ้านป่าที่ห่างไกลจากความเจริญ ถนนหนทางก็ยังเป็นขี้ดินแดง การสัญจรไปมาเป็นอันตุกยาก บ้านเฮือนในเมืองลี้สมัยนั้น ก็ยังเป็นบ้านป่าอยู่กันยอมน้อยๆ มีแค่เก้าหลังคาเฮือน ตั้งอยู่ท่ามกลางห้อมดอยก็ไม้ใหญ่ปกคลุม ตกเมื่อยามค่ำคืน เสียงสัตว์ป่าใหญ่น้อย ก็จะฮ้องดังอยู่แวดบ้าน บ่ว่าจะเป็นเสือ จ๊างฟาน ปะปนกันไปเหียเสียง ตัดตายหมู่บ้านตีหันก็ยังมีครอบครัวน้อยๆอยู่ครอบครัวหนึ่ง อยู่กินกันสองผัวเมีย แม้นจะตุกยากปานใด ก็อาศัยอยู่กินกันยังมีความสุข ฝ่ายผัวเจ้าของเฮือนหลังนี้ สืบเชื้อสายมาจากลั่ว ชื่อว่านายเมา แหมฝ่ายก็คือเมียมีชื่อว่าจันตา สองผัวเมียกู้นี้ได้ใจชีวิตอยู่แต่กันแบบเจ้าบ้านป่า เลี้ยงชีพด้วยการยะให้ ปลูกผักหักหลัวไปวันๆ บ่อาจหาจุดหมายหรือความมั่นคงแก่ชีวิตได้เพราะความยากจน วิถีชีวิตผู้คนเมืองลี้ในสมัยหั้นก็ยังบ่มีการแยะนากันเตื้อ เพราะยังบ่มีไผเพี้ยวไผถา คนตั้งหลายก็เลยปากันปลูกข้าวให้แตน ส่วนใหญ่นั้นก็จะได้ข้าวพ่องบ่ได้ข้าวพ่อง แต่ที่แน่ๆบ่อาจปอกินไปได้กุ้มปี บะกองว่าข้าวเปลือกที่มีหมดเมื่อใด เจ้าบ้านที่หันก็จะหันมากินก่อยแตนข้าว เมื่อถึงยามนั้น เจ้าบ้านตั้งหลายก็จะปากันขุดก่อย ขึ้นมาฝานเป็นตินบางๆ จากนั้นก็เอามาตากแดดให้เก็บไว้ได้เมินๆ ยามที่จะกินก็จะมีการเอาไปนึ่งให้สุก แล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาล หรืออาจจะขูดบะเป้ามากินตัวก็ได้ กองว่าจะกินกับผักกับจีนก็กินได้อิ่มเหมือนข้าวว่าอัน เมื่อมาถึงวันจันทร์เดือนเจ็ดเหนือปีกัดเป้า วันนั้นก็ตัดกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือที่คนเมืองฮ้องว่าวันปากปี ครอบครัวของนายเมากับนางจันตา ก็ได้ฮื้อกำเนิดละอ่อนน้อยคนหนึ่ง นับว่าเป็นความยินดีและเป็นดวงใจสุดที่ฮักของบ่าวสาวตึงสองยิ่งนัก เตื้อนั้นแล้วเพื่อให้เป็นมงคลตามวันเกิดของทารกน้อย คนตึงสองเลยได้ตั้งชื่อว่าจำปีในเตื้อหั้น หลังจากที่เด็กชายจำปีได้ถือกำเนิดแล้ว ครอบครัวเจ้าบ้านป่าหลังคาน้อยๆ ก็บ่ได้มีแค่สองคนแหมต่อไป ด้วยความทุกข์ยากเตื้อนั้น เยะให้เด็กชายจำปีมีห้างจ่อยบอบบาง ขาดสารอาหารพอได้กินกับผักกับก่อย ซ้ำหายแล้ว ยังมักจะเป็นไข้เป็นเมื่อยอยู่เป็นประจำ แต่ถึงจะเป็นจะอั้นเด็กชายจำปี กลับมีแววความฉลาดตั้งแต่น้อยๆ ที่สำคัญมีอุปนิสัยซ้ำว่านอนสอนง่าย เฮียนฮู้การใช้ชีวิตบ้านป่าท่ามกลางธรรมชาติได้เป็นอย่างดี แม้นว่าพ่อแม่จะเป็นคนตุก แต่ครอบครัวนี้กลับเต็มไปด้วยความสุขบ่เกยขาด เหตุด้วยว่ามีลูกน้อยเป็นแก้วตาดวงใจของคนตึงสอง ป้อเมากับแม่จันตาในเตื้อหั้นก็เลยมันยะการนักขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละวันกว่าจะแล้วการปิเข้าเฮือน ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำสนธยา และแล้วก็มาถึงวันที่โชคชะตาต้องเปลี่ยนผัน ดังกำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่เฮาทรงตรัสไว้ ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่ามานั้นก็คือ สิ่งใดๆในโลกล้วนเป็นอนิจจัง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ชีวิตตั้งหลายในวัฏสงสารจะต้องพบผ่านกับโลกธรรมตึงแปด อันก็มี มีลาภต้องเสื่อมลาภ มียศต้องเสื่อมยศ มีสรรเสริญแล้วก็มีนินทา มีสุข มีทุกข์เป็นของกู้กันไป บ่อาจจะมีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน ครอบครัวของป้อเมากับแม่จันตาก็เช่นกัน หลังจากที่ตรากตรำยะการอยู่ในไฮ่เพื่อหาเลี้ยงลูกเมีย สังขารของป้อเมาก็เริ่มป่วยไข้ การได้เจ็บในครั้งนี้ก็คือ ไข้ป่าที่ร้ายแรงถึงชีวิต หากว่าเจ้าบ้านคนใดที่ได้เป็นไข้นี่แล้ว ก็จะเปิ้งเอายากลางบ้าน วิธีรักษาก็ได้กล้าเอายานั้นมาต้มกินกัน ตามคำบอกของคนเฒ่าคนแก่ที่ได้บอกไว้ หมอกลางบ้านจะแนะนำให้อยู่หรือตาย ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม ครั้นจะถามหายูกยาอันตันสมัย ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปบ่ได้ เหตุได้ว่าเมืองลี้สมัยหั้นห่างไกลจากความเจริญยิ่งนัก การจะเตียวตางเข้าไปในตัวเวียง จะต้องใช้เวลาเตียวตีนเมินเป็นสิบวัน อันว่าอาการของป้อเมาในเตื้อนั้นก็ค่อนข้างหนักอยู่ ยาสมุนไพรกลางบ้านบ่อาจจะต้านทานฤทธิ์ไข้ป่าได้ เมินวันไปก็เลยทรุดลงตามลำดับ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นแม่จันตา ก็เฝ้ากอยยาอยู่บ่ได้ห่าง อันข้างๆนั้นก็มีลูกน้อยจำปี นั่งพอป้อกับแม่ด้วยตาปิบปิบ ด้วยความบ่เข้าใจเด็กน้อยจำปีก็ได้ถามแม่จันตาไปว่า ป้อเป็นอะหยัง ยะหยังบ่ลุกนั่งอุ้มไอล่าเหมือนตะกอน แม่จันตาก็ได้ตอบว่า ป้อบ่สบาย อูจบแล้วก็มีน้ำตาไหลย้อยลงมาที่สองแก้ม แต่เตื้อนั้นก็ยังหวังว่าป้อเมานั้นคงจะบ่เป็นอะหยังนัก และแล้วก็มาถึงวันที่เทวทูตคือความตายย่างกายเข้ามาใกล้ ป้อเมาได้ลาลับจากโลกนี้ไปอย่างบ่มีวันปิกคืนมา ความโศกเศร้าของแม่จันตาเตื้อนั้นบ่อาจจะบรรยายออกมาเป็นกำอู้ได้ สังขารของป้อเมาในเตื้อนั้นเหลือกะซากหนังหุ้มกระดูก นอนอยู่บนสลีเก่าๆ แวดห่างป้อเมานั้นเต็มไปด้วยเปื้อนบ้าน แม่จันตาได้ร่ำไห้กอดสังขารนั้นเหมือนกับจะขาดใจตายโตยไปแหมคน ตีเดียวกันนั้นตัดแจงน้อยๆ เด็กชายจำปีวัยสี่ขวบ ก็บ่อาจจะเข้าใจสถานการณ์ได้ ก็ได้แต่ถามอีแม่ว่า อีแม่ให้ยะหยัง ไผยะอะหยังฮื้อ แล้วยะหยังป้อบ่ช่วยแม่ ยะใดป้อจึงบ่อู้ เปื้อนบ้านที่แวดอยู่เมื่อได้ฟังต่างปากันหันหน้าหนี การพลัดพรากในเตื้อนี้ นับเป็นความเจ็บปวดที่มนุษย์กุคนบ่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ อันเหตุได้ว่าเทวทูตตึงสี่เตียทีได้ว่ามานี้ ได้แก่การเกิด การแก่ การเจ็บ และการตายนั่นเอง ท่านผู้ชมที่ฮักกุท่านครับ นี่ก็คือเรื่องราวการถือกำเนิดชีวิตวัยละอ่อน และการพลัดพรากของศิษย์เอกแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัยที่มีชื่อว่าครูบาขาวปี สำหรับในตอนแรกนี้จะเป็นเรื่องราวแค่เริ่มต้นเต่าอัน เรื่องราวความทุกข์ในชีวิตของครูบาปีนั้น ในชีวิตท่านถือว่ายังจะต้องปะแหมนัก แต่ในคลิปนี้ไอทีจะขอจบแค่แต่อีก่อน หากท่านตั้งหลายชื่นชอบก็ช่วยติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีในตอนต่อไปด้วยนะครับ